สวัสดีครับผมก็ผมอมกุลลักนะอยู่เกม Prototype part ที่ 12 แล้วครับผมจาก part ที่แล้วเราเจอลูกสาวนะอยู่ที่ไหน และทีนี้ก็ได้รู้ว่าเมอร์เซอร์คิดจะทำอะไรลูกสาวเรานะ จะเป็นยังไงต่อก็ เดี๋ยวก่อนมันมาเยอะจังล่ะ <laughs> เดี๋ยวอุ้ยสุดยอดเลย จัดการ กระโดดไปเลยลูก ช่วยกันเคลี้ยงตัวไหนของเราวะ โอเคเคลียร์ เรียบร้อยแตก แต่วันนี้เราต้องไปหากาลาเวเฉยเลย แหมไม่เจอกาลาเวตั้งนาน เอ้ยไป let's go ก่อนจะไปเราก็ต้องทำลายเครื่องบินก่อนล่วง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 ไปแล้วล่วงเกินไปแล้วเครื่องบินตับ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 ไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ย อึ๊บคนมาเพียบเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนขอโทษได้ปะล่ะ ขึ้นตึกขึ้นสูงมันสูงไปสูงไปแล้ว เก็บเคลียร์จอดทำไมข้างบนตายตายตายไหมตายไหมโดนไหมโดนโดนโดน ทางขวา มาขึ้นมา ขึ้นมา ยิง surprise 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 motherfucker มาเซอร์ไพรส์เอายังไง เรียบร้อยโอเคมาอีกลำบลึบแตกไปซะอีกลำหนึ่งมาดิ มาดิเอาอะไรเดี๋ยว <laughs> อะไรขึ้นมาวะ โอเคขึ้น เดี๋ยวขึ้นสูงขึ้นที่สูงบลักบลักโอ้โอ้ทำไมมันตรงนี้เยอะจังล่ะ นี่ล่ะทหารยังไงโอเคขอเล่นหน่อยดิมาตรึบโบะดูผลงานด้วย แตกเลยนะไม่ยังไงปรับพังเลย ไหนนี่ขอกินเลือดหน่อยขอกินเลือดหน่อย ตืบมาขออีกทีนึงอีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งเอานี่มาจับใส่ไส้บลักเก็บใครยิงเรา เอาไปเลย ไม่แน่บลัก <laughs> มาแล้วแม่สาวมีเขี้ยวทางขวามีทหารนะ แต่เราก็นะมันไส้จริงๆ มีรถถังปะนี่เอาวะเอาวะ เฮ้ยไม่ใช่รถถังปะรถถังปะ เอาไปเลย <laughs> บึ๊บ แตก มาเจอนี่เลย ทิ้งไหลทิ้งไหลทิ้งไหล ทิ้งไหลฮึบพลักยังไงทุบ ทุบ ฮึบไอ้แย่แตกคือช็อกเวฟบลู มาแล้วสามีเขี้ยว กาลาเวไอ้คนสองหน้ามีอะไรก็พูดมา
So rude. No gratitude at all?
แหมทำไมหยาบคายจังล่ะ เรื่องของแกสิ
All right. Your little display at Cantrell has prompted a mandatory meeting for all of the commanders.
ก็ได้การที่ นายไปเล่นงานแคนเทล มันทำให้มีการประชุมของผบ.ทุก คนเลย
Top level security.
มันเป็นความปลอดภัยขั้นสุดยอด พวกปอดแหกอะเด้เล่นไปแค่คนเดียวเล่น หนีไปซะหมดเลย
I've located one of their transport pilots.
ฉันเจอนักบินคน หนึ่งชื่อลิงจ๋อ
Guy named Lincoln.
นี่แหละคือตัวที่ใช้เข้าไป
He's your in.
โอเคเลยขอข้อมูลอีกสิ
More?
อีกหรือไงไปหาเองสิ
Screw
เอ้า ไม่ตัดดื้อๆงั้นแหละ
Dana, you catch all that?
เดน่า เมื่อกี้ได้ยินหรือ เปล่า
Every word.
ทุกคำเลย
And as much as I'd like to punch her square in the mouth,
ถึงฉัน อยากจะต่อยปากแม่นางคนนั้นก็เถอะ
sounds like you better follow that lead.
แต่ว่านายก็ตามเบาะแสไปเถอะ
If you can assist the other transports to the meeting, then we'll be able to find out what they're up to.
ถ้าเกิดว่า นายพาพวกมันไป ประชุม เราก็จะได้รู้พวกมันทำอะไรกัน ครับตามหา อ้าวรถตามมา สวัสดีจ้าดริฟ กินกินเอายังไงเอามันยกไม่ได้เหรอเนี่ย นึกว่ายกคันนี้ได้เนี่ยดริฟ ไปครับตามหาดริฟทางนู้นทางนู้นทางนู้น ตามแรงกระเพื่อมไปตามแรงกระเพื่อมไปครับ เครื่องบินเต็มเลยป๊อปตัว นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ชัวร์ชัวร์ มันมี ใกล้ๆ เดี๋ยวดูหานี่ไปก่อนอย่ามันรู้ตัว ฮึบอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนจ๊ะอ้าวแดงกว่าเพื่อนเลย โดน
Red Crown, this is Oscar 6 Lima.
แดงกว่าเพื่อนเลย
We have an intruder at November 6.
ถ้ามีผู้บุกรุก November 6
This is Red Crown. Protect Commander Ellis's transport and neutralize Tango.
นี่เลด ข่าวการผบเอลิสด้วย กำจัดข้าศึกซะเปลี่ยน
Over.
เดี๋ยวเพียบเลยไปแล้ว <laughs> โอ้ย เยอะเยอะเยอะออกออกออกอีขอกินหน่อยขอกินหน่อย รึบตรับเรียบร้อยตรับ
Ballista 22, this is Red Crown.
บาลิสต้า 22นี่เลดข่าวได้ยินไหม
How copy?
Red Crown.
ทราบเลดข่าว
Oscar 6 Echo, please report to Lima Zulu 19er Juliet to escort Commander Ellis to the drop-off.
ออสการ์ 6เอสโค มารายงานตัว เพื่อคุ้มกันผบ เอลิสด้วย
Over.
เปลี่ยน
Roger that.
รับทราบ ปาครับผมขี่เครื่องบินด้วย ไอ้โอเค
Ballista 2-2, this is Commander Ellis.
บาลิต้า 22นี่ผบเอลิส
Thanks for the escort.
ขอบคุณที่คุ้มกัน นะ
I need you to take up the rear and keep your eyes peeled for any airborne hostiles.
ผมต้องการ ให้คุณอยู่ข้างหลังและคอยกำจัดข้าศึกทางอากาศ
Don't want to keep the other Firehawk commanders waiting.
ผมไม่ต้องการ ให้ผบคนอื่นรอนาน
Well, I'm just as eager as you are to have a chat with your little Firehawk friends.
ฉันอยากคุยเรื่องเหยียบ ไฟมากๆพอกับแกนั่นแหละ
You just lead me to them, asshole.
แกก็แค่บากตัวหนึ่งคอยนำทางเท่านั้นแหละ ป้องกันป้องกันก่อนอย่าให้พวกนกมันทำลายเครื่องบินข้างหน้าเรา
Well, I better make myself a note not to piss you off.
เป็น ไงแม่นไหมแม่นไหมบลัก โอเค โอ้โหชนชนชน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวรีบตรับ
I haven't seen flying that sweet since Korea.
เคลียร์ โอเคเรียบร้อย รู้ไม่รู้ตาม ไงทางไงทางไงทางไงเฮ้ยนกมานกมาเดี๋ยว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  เอ้ยมันขับยากจังล่ะ
Heads up, 2-2, we got more of them.
เพียบเลย เพียบเลยเคลียร์เคลียร์นกเคลียร์นกยิงแม่นมากตับตับตับ ตับทั้งสองตัว
Keep flying like that and I'll make you my personal pilot.
บลับบลับบลับเคลียร์เคลียร์
Look down there.
ดูข้างล่างนั่นดิ
All those civilians running around.
พลเมืองเต็มไปหมดเลย
In a few hours, they'll all be gone.
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะหายไปหมดแล้วอะ
Damn shame it came to this.
มันช่างน่าสงสารจริงๆนะ เดี๋ยวจับลงหน่อยจับลงหน่อยจะได้ยิงแบบทั่วถึงทั่วถึง ตามไหมครับปกป้อง ไม่ค่อยชอบภารกิจอย่างนี้เลยนะป้องกันเนี่ยถ้าอะไรทำลาย
First time I felt safe in one of these things since...
อะไรกูว่าแล้ว <laughs> ขอโทษ โอ้ย เฮียไม่เป็นไรนะบินชนกันนิดเดียวเอง ครับ โอ้บ้านเมืองก็ ตรงนี้ไม่ค่อยเป็นไรนะแต่มันควันขึ้นเยอะจัง ตามไปเรื่อยจังหวะนี้ตรึบตรึบตรึบตรึงเพลงบิ้วเพลงบิ้ว บาริต้า22นี่เลยข่าวเคลียร์ซอมบี้ด้วย รับทราบเคลียร์ไปทางนู้นเชิดเชิดเรียบเลย เรียบเลยนะทำลาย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 เอาให้ได้แล้วจังหวะนี้แต่ครับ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  หลบหลบหลบไม่ได้กินไม่ได้กินตับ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 หลบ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 โอ้ยหลบหลบโอ้โหขึ้นขึ้นเชิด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  เหลือสองตัวปับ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 ยิงยิงแตกแตกเสียไว้ ยิงจับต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 ับแรงขึ้นป่าวะเนี่ย เหมือนเป็นแรงขึ้นเลยนะ ปับเคลียร์ Mayday Mayday เรากำลังร่วงซอมบี้บุกเอ้าอะไรวะน่ะเกิดอะไรขึ้นไปลุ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  เฮ้ยไม่อยู่แป๊บเดียวเอง เจมพวกซอมบี้มาล้อมห้องผบ.อยู่อย่าให้มันเป็นอะไร ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวจัดการเองไม่ต้องห่วง ว่าห่วงหน่อยก็ที โอ้ ถัง เคลียร์ เร็วเร็วเร็ว เคลียร์ยิงยิงยิงรีบจัดการเดี๋ยวเฮ้ยมันลดเร็วจังวะเดี๋ยว drop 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 อ๋อมีตัวเล็กต้องมีตัวเล็กยิงจัดการหมาก่อนเจ๊จับหมา เละใส่เละใส่เละใส่เละดริฟ ตับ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  reload ขึ้นซ้ายออกซ้าย ไม่เห็น ยิงยิงตรำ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 พังไปเรื่องยิง เรียบร้อยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เรียบร้อย ต้องลงไปรับปะเนี่ย โอเค ลงไปรับครับดูทรงแล้ว มีรถถังเฉยเลย เกือบโดนไปแล้วนะเนี่ยทำได้ดีเลย22เมืองลุกเป็นไฟเลยผบ.
I wouldn't be resorting to
คงไม่ใช่เหยี่ยวไฟหรอกถ้าเกิดมีทางออกอื่นนะ เรายิงได้ไหมเนี่ยยิงหมั่นไส้อะ จึ๊บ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  <laughs> โอ้เชิดเชิดเชิด อุ้ยอุ้ยไม่ค่อยถนัดเลยขี่อย่างนี้โอ้ต้องมาคอยคุ้มกัน หลับตำมา ยอดเลยตามตึ๊บตึ๊บ ระวังดิอย่ายิงเพื่อนดิ22แค่ซอมบี้ก็หนักแล้วนะ อู้เพียบเลยให้ได้แล้วทางตายก่อนตัวแรกตายก่อนตายไปก่อนตายไปก่อนตายไปก่อนโอ้โหยิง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 ไอตัวเล็กมาทำไมทางซ้ายทางซ้ายเอ้ายังไง แตกแตกแตกโอเคขี่ยังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิดเชิดเชิด เชิดก่อน
Red Crown, this is Oscar
Red Crown นี่ออสการ์6 Echo เรามาถึงจุดอัลฟาแล้วเปลี่ยน เคลียร์ไปเร็วๆ ปรับเคลียร์ทางเคลียร์ทางมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ขยันออกมาจริงๆเลยตับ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 เคลียร์เคลียร์ข้างหน้าครับไอตัวเล็กเดี๋ยวมึงใจเย็น <laughs> โอเค โอ้โหมาเพียบเลยเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่เรียบร้อยตัวเล็กตัวเล็กน้องหมาน้องหมาน้องหมาแตกน้องหมาแตก เฮ้ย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 เกินไปแล้วตับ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  นี่เราก็จะพังแล้วฮอเรา <laughs> โอเคเรียบร้อยขึ้นขึ้นเชือดหน่อยเชือดหน่อย ไอ้เรียบร้อย ตับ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  ตีเนี่ยยิงอ่ะ เอาดิเคลียร์ทางเปิดพรมปูพรม
6 Echo. Made it to checkpoint Beta.
มันมาเกี้ยว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วยิงน้องหมาตายแล้วน้องหมาแตกอ่ะ
Well, I better make myself a note not to piss you off.
อุ้ย เพียบเลย มาเลยมาเลยทางขวามาทางขวามีทางขวามัน มาแล้วทางขวามาแล้ว
Fucking brawler pieces of shit.
อยู่ไหนวะ
How you doing with those Hydras, 2-2?
ตัวเล็กอะตัว เล็กตัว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 เล็กยิงตัวเล็กก่อนตัวเล็ก
Keep this up and you'll fly yourself into a commendation.
แตกตัว เล็กแตก ข้างหน้าข้างหน้า ปรับเรียบเรียบแตกตัวเล็กแตกไปแล้วตัวใหญ่ก็ต้องตายตามเอามาดิมา เย่เย่ ร้อย ไหนว่ารถถังหาไม่เจอแก โอ้ยตายตายตาย ตามครับในวันนี้ยิงเปิดทางให้เขาก่อน
Better hurry up.
ต้องรีบแล้ว
We need all four commanders present at that meeting to initiate Firehawk.
ผบ. ต้องมาครบ 4 คนถึงจะเริ่มเหยี่ยวไฟได้
Dina, you hear that?
เนี่ยนะได้ยินไหม
Sounds like they're not waiting around.
ฟังดูเหมือนพวก มันจะรีบนะ
You need to take out all four commanders, James.
นายต้องจัดการ ผบ. ทั้งหมด4คนเลย เจมส์มันไม่
It won't stop the mission, but it'll at least buy us some time until we find out more.
ทำให้พวกมันหยุด ภารกิจหรอก แต่ก็ซื้อเวลาให้พวกเราได้ในการหาข้อมูล อุ้ยเยอะไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าเอ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อนเฮ้ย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 ใจเย็น ใจเย็น
It's one of those Hydra things.
ใจเย็นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ยเยอะมันเยอะไปว่ะ
Kill it! Kill it!
อุ้ยอุ้ยเยอะเกินเยอะเกินโอ้ยตับตัวเล็กก่อนเยอะตัวเล็กมันก็เข้าไปกลางดงเลยบ้าเดี๋ยว เย้เฮีย เดี๋ยวปับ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 ยิงยิงตับปับปับปุ๊บปุ๊บอ่ะปับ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 ขึ้นเชิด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  โอ้ยเยอะไปหมดเยอะไปหมดเอ้ยเอาดิเฮียเฮียเอามาไปหมด ตับ ตับ
Keep flying like that and I'll make you my personal pilot.
โอ เคเคลียร์ซ้ายซ้ายเคลียร์ แล้วเหลือ2 ตัว3ตัว แป๊บหนึ่งเอ้ยตึ๊บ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 โอ้แตกแตกอ่ะ ยิง ถังถอยถอยหน่อยเว้ย โอ้เยอะเกินเกินโควต้ามันก็เข้าไปกลางดงเข้าไปทำไมก็ไม่รู้ เอ้ยเอ้ยเฮียปังนี่แหละไฮด้าไฮด้าอ้าวไฮด้ามาตายตายเออหมด <laughs> มึงบ้าแล้วกู <laughs> เฮียเฮีย เฮ้ยทางขวา ยิงเปิดทางเปิดทางเปิดทางตั้มตั้มมาเชีย เฮ้ยดูแรงกระเพื่อมของน้ำดิเขาทำไป ด้วยเนี่ย
Red Crown, this is Oscar 6 Echo.
เรดคราวที่ออ สการ์6 เอ็กโคเราถึงจุดหมายแล้ว
We have reached the final checkpoint. Ballista 22 deserves a commendation.
แล้วก็บาริต้า 22สมควรได้รับเหรียญกล้า หาญนะ
Ballista 22, this is Red Crown.
บาริต้า 22นี่เรดคาว
Land and report for debriefing.
ต้องจอดรายงานตัวจบภารกิจด้วย
Over.
Fine.
เปลี่ยน
All right, James.
โอเค
Now consume those commanders before you lose them.
เจมส์นายต้องกินพวกผบทั้งหมดก่อนเลย นะอย่าได้คลาด
It's the only way we'll find out what this Firehawk is all about.
สายตา จะได้รู้ว่าเหยี่ยวไฟคืออะไร
Relax. I'm on it.
ไม่ต้องห่วงหรอกผมจัดการเอง ลงแล้ว เอามาไงวะน่ะ ตับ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 จับโอ้ยไฮด้ายังวะ นรกละไฮด้าอยู่หน้าประตูทุกหน่วยเปิดฉากยิงยิงเลยยิง แย่แล้วมีหมาบุกเข้ามาในฐานขอรังเสริมด้วย แบ่งกันนะ เอาไปมันเยอะจังล่ะกินก่อนเลย <laughs> โอ้โห สุดยอดเลย มาเอาตายไหมตายไหม มานี่กินให้หมด
All units, this is Red Crown.
กิน
Your new mission is to protect the Project Firehawk commanders.
เอ้ยโอเค
Over.
ตายพวกผบ.ตายหมด <laughs> เอ้ย เอ้ย
Damn, these Meteon bastards all look alike.
เหล็กเรือ ดริฟโอเค กึบกระทืบต่อยต่อยกระทืบ
You're thinking like a white coat, son, not a soldier.
ที่แกบอกว่าไม่ใช่ความผิดของทหาร ถ้าเกิดจะใช้แก๊ส
Nerve gas would have caused zero structural damage.
มันก็ไม่มีสิ่งปลูกสร้างเสียหาย
Place could have been reoccupied in 72 hours.
ซอมบี้ก็จะมาใหม่ได้ใน72 ชั่วโมง
This way, we're looking at a total loss,
ถ้าเกิดมองแบบนี้
both population and landscape.
เราก็จะเสียทั้งคนทั้งเมือง
Strategically, it's suboptimal.
ถ้าเกิดในเชิงกลยุทธ์ มันก็ยังดีไม่พอ อันนี้เหมือนฮังเหมือนกันนะ ไอจาก Resident อะ โอเคต้องออกจาก area ครับ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วออกจาก area ออกจาก area ไปละไปแล้วจ้ะโอ้โหเพียบเลยไปแล้วไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งเรื่องนี้ โอเคสลับตัว เรียบเชีย Mission complete เราจะปล่อยให้ได้เหมือนกันแหละ
Dana, you there?
ได้ได้อยู่ไหม
I hear you, James. Are you all right?
ฉันได้ยินอยู่เจมส์ นายโอเคหรือเปล่าเราต้องรู้เรื่องเหยี่ยวไฟให้ได้
We need hard facts on this Firehawk shit. Whatever it is, it's gonna level the whole fucking city.
มันคืออะไรก็ ไม่รู้ แต่ว่ามันจะระเบิด ทั้งเมืองเลย
Everyone dies. You and me
ทุกคนจะตาย คุณ ผมแล้วก็
and Maya.
มายา
Okay, I'll find out everything I can.
โอเคเดี๋ยวฉันจัดการเอง ติด scope สีเลยนะทหารน่ะ ยังไงครับปลัก รถถังเว้ยขโมยหน่อยเว้ย เฮ้ยปุ๊บ โอเคครับมา hijack ง่ายอย่างนี้เชีย easy ไปแล้วพังทหารได้เลย เมื่อกี้เราไปเผลอยิงป้อมปืนใหญ่ยิงเราเลยเครื่องบิน โอ้โหโอ้โหแรงเร็วกว่าจะลก แตกแตกแตกนู่นนู่นมีใครยิงมาไหมตรงนั้น รถถังน่ะมาเครื่องเราแรงกว่าเครื่องเราแรงกว่ามีเครื่องบินไหมเครื่องบินมาไหมมาให้หมด ขายมีแค่นี้เองเนี่ยมาอีกแล้วโอ้ชิบหายแล้ว มาเยอะเกินไปแล้วเว้ยไปแล้วครับทึบๆออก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 เอ้ย ขี่ไปขี่ไป เครื่องบินมา ตุ๊บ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 ตายพังไหมพังไหม ไม่จ่ามาเร็วเร็วเร็วแตกนะแตกนะ ปะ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 โอเคเกียร์โอ้โหไปดีกว่าอึบออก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  ไปแล้วเว้ยไม่รู้ เฮ้ย ไม่ได้กินเราหรอกมาแล้วอึ๊บนิดเดียว ไปถึงละ ฮึบกินก่อนเอาเลือดก่อนเลือดเต็มเลยนี่หว่า มานี่ถีบ สไลด์เตะเอา อึ๊บ ถีบเอาไม่ถึงเอาใหม่ไม่ถึง ถึงแล้วบินไปเลยอะไรอะไรอะไร นึกว่าแกจะตายไปแล้วนั่น เนี่ย
Yeah, no thanks to you. Listen,
ฟังก่อน
Project Firehawk is a bomb run.
โปรเจกต์เหยี่ยวไฟเป็นงานที่ทิ้งระเบิด
They're gonna burn the whole city.
มันจะเป็นการเผาทิ้งทั้งเมืองรู้แล้วขอรายละเอียด ด้วย
How about a fleet of helicopters loaded with thermobaric rockets?
กองทัพจะติดจรวดความ ร้อนสูงไว้ก็พอ
They're hitting Red Zone first, then the rest of NYC.
มันจะระเบิด Red Zone ก่อน ต่อด้วยนิวยอร์กและส่วนที่เหลือ
How you ever got along without me, James Heller?
นายจะรู้โดยที่ไม่มีฉันได้ยังไงล่ะเฮล เลอร์ฉันคิดไม่ออกเลยนะเนี่ยนอนฝันหวานไว้เถอะ
I'll never know.
So where are these choppers?
แล้วฮออยู่ไหน
They've got multiple pads around the red zone.
มันจะมีลานจอดฮอรอบๆที่ red zone
First one you should hit is a converted dock on the East River.
อย่างแรก เลยเราต้องไปที่ท่าเรือที่แม่น้ำฮิตฮึบ ปลอมตัว ไปครับกระโดดกระโดดกระโดดมันสูงไปแล้วเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนเลย เราจะล่อนลงแบบเท่ๆ เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ถึงไหมถึงไหมอีกทีนึงเฮ้ยได้อึดเดียวไม่ได้แล้วเหรอโอ้ย เฮ้ยร่อนอยู่ยังเฮ้ย ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวมันมีอะไรวะนี่ไงเอาของมาเหลืองๆ DNA ที่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ย โดน สวัสดีครับ อ๊บกลึบขอบคุณมากเลย ไม่มีสงสัยเว้ยไอ้โคตรเนียนนะบอกเลย ไอ้ขี่ฮอครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บิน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 โอเค เอ้า ทำลายเลยตับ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  โดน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 
Continue the mission, Bishop.
โดนโดนโดน
Proceed with liftoff. Heller, can you hear me?
เฮลเลอร์นาย ได้ยินไหมมันปล่อยฮอบางลำขึ้นแล้ว
They deployed some of the helicopters.
Where are they?
มันอยู่ไหน
In the park, the street, they're killing everybody.
ใน park กลางถนนมันกำลังฆ่าทุกคนเลย
You'd better hurry before they target something important.
โอ้ย นายต้องรีบ แล้วจัดการมันให้หมด ไปเร็วไปเร็วเร็ว
Hear that.
เรียกเลย ไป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 เครื่องบินแล้วเอ้าเครื่องบินเรามาจะพังอย่างนี้ล่ะ ทำลายก่อนทำลายก่อน ยิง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  เรียบร้อยแตกแตกแตกโอเค ไปแล้วเพียบเลย บิชอปขอคำสั่งด้วยเราโดนโจมตี เหยี่ยวไฟ11เรามีคำสั่งให้ทำภารกิจต่อไปเปลี่ยน ไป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 ครับจังหวะคันนี้ทำลายเครื่องบิน ใครมาล็อกเราหลบหลบลงล่อนลง ตอนตัว เราจู่โจมจากที่สูงเป็นอวตารเลย กู
How many choppers?
Heller, I keep hearing reports of an ammo depot near you.
โอเค เฮลเลอร์ ฉันได้ยินว่ามีคลังเก็บกระสุนอยู่แถวนายงั้นก็แจ็คพอตติดทาง
Sounds like a jackpot.
Sending you the location.
งั้นเหรอ
You destroy that,
กำลังส่งพิกัดไป ให้ ถ้าเกิดนาย
you destroy any hopes they have of leaving New York a smoldering mess.
บึ้มมันทิ้งได้ จะไม่มีโอกาสในการพังเมือง แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ลงล่างก่อนตึ๊บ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  โอเค พังตับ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  พังพังพังเรียบร้อย ฮึฮึ ทุกหน่วยที่บิชอปการคลังด้วย
Good boy. Now don't forget the rest of those choppers.
ดีมากเลยไอ้ตู่ อย่าลืมรอลำที่เหลือล่ะ
Don't talk to me like a dog,
ฉันไม่ใช่หมา
bitch.
ก็ตามเยอะจังเลยไม่ได้จ่ายตังค์ไงวะเนี่ย เฮ้ยถอยถอยถอยบิงบิงทางหลัง โอเคแตกไหมแตกไหมไอ้บ้าไอ้ลำต่อไปอยู่ไหนวะ มันก็ยิงจังเลยเดี๋ยว ปั๊บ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 ทำลายอยู่ที่สูง พังไปเลยครับจังหวะนี้เหลือสองลำ ไปครับ เชิดหัวขึ้นคือไหม เราแดงเลิกเลยว่ะกดสู่รถดาวได้ไหมไม่ใช่ GTA ไปแบบนี้แม่ตั้งพัง missile จู่โจมเหลือลำเดียว หุ้ยเหลือลำเดียว missile จู่โจมจู่โจมกูจะพังแล้วเครื่องบินกูจะพังแล้วเรียบร้อยเคลียร์เคลียร์ เคลียร์ ไปแล้วเอาโอ้หลุดพังพอดีเลย โอเค ปฏิบัติการล้มเหลวเ ปลี่ยน
Damn straight it's a failure.
ล้มเหลวเหมือน แกแหละ
Just like you were to your mama, asshole.
คนที่บ้านคงภูมิใจนะ เรียบร้อย ไป ฮึบ โอเคทำอะไรเครื่องบินรถถังเรียบร้อย มันไปข้างหน้าครับจังหวะนี้ มีคนบนตึกไหม ไม่เอามีเฉยเลยไอ้ลุง โอ้ไม่ลุงหรือเปล่าขอโทษเลยลุง เราไม่อยากกินลุงเลยอะ <laughs> แต่ลุงก็ไปเถอะ <laughs> บลัก มาพาลาบไปหา <laughs> แตก มีคนแก่ด้วยน่าสงสารนะ เดี๋ยวตึ๊บไอ้ฝั่งนู้น เจ้ย เรียบเลยนะทำอะไรกันเนี่ยใช่เวลาไหมเนี่ย ข้างบนเขานั่งชิวมากเลยนะข้างล่างแบบจะเป็นจะตายอะ ฮึบ นี่แหละ โอเค แหมเดินนิ่งเชียร์ซอมบี้ <laughs> ครับ โจ๊ะ จึ๊บเวียงบลัก
Come on.
มานี่สิ
The way I see it,
จากมุมมองที่ ฉันเห็นคือฉัน
I helped you.
ช่วยนายนะ
And then I helped you some more.
แล้วก็ ช่วยเพิ่มอีก
So you owe me.
นั้นนายก็ติด หนี้ฉัน
That's the way you see it, huh?
ก็มุมที่แกมองไม่ใช่ ไง
You know it's true.
ก็รู้จริงนี่
But here's the...
แต่ว่า เอ้า
<sighs> Come here.
หลบก่อน
We work well together, Heller.
เราทำงานด้วยกันได้ดีเฮลเลอร์
James,
เจม
let's get the hell out of this place.
เรามาหนีไปด้วยกันเถอะ
Forget Mercer.
ลืมเมอร์เซอร์ไป ซะ
We could build something all our own.
เรา มาสร้างทุกอย่างไปด้วยกัน ดี ไหม
We do make a pretty good team, don't we?
เราเป็นทีมด้วยกัน ดีใช่ไหมล่ะ
I don't want to get between you and Mercer.
หุบปากไปเลยปากเหม็นไม่อยากยุ่งอะไรเกี่ยวกับแกหรอก
Besides, I'd probably catch some.
แล้วก็ไม่อยากติดโรคด้วย เอ้า <laughs> ยังไงวะเนี่ย กระทืบเอ้ายังไง ฮึบต่อยเอา level up ครับจังหวะนี้ รถถังอยู่ไหนเราไป up ท่า finish รถถังมาเดี๋ยวดูใช้ รถถังจ๋า รถถังจ๋า ไงอ้าวผิดเว้ยเอ้ยแน่เดี๋ยว โอเค รถถัง finish รถถัง finish รถถังไงยก ฮุบบลักเรียบร้อยครับจังหวะนี้ต้องใช้ของใช้ของ คนเล่นของ รถถังรถถังมา finish รีบดึงออกทรุปแค่นี้แหละ <laughs> ยังไงจ๊ะทหารยังไงจ๊ะทหารนี่แน่กินกินระเบิดไส้มา ฮึบกระทืบ ตะลึมยังไงร้อยหมดบลักโอ้โหเละเละได้ทีเดียวชอบ slow จังเลยปั๊บ แล้วทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันเอ่ยทำอะไรเอ่ยไม่เลย ลิฟไอ้มา ดูที่ท่าดาบทำยังไงได้บ้าง มาท่าดาบทำยังไงเอ่ย จับยกเหมือนเดิมครับโอ้โหเตี่ยลมเลย ดับลึบไปแล้วเว้ยเฮ้ยมีก้ามปู ก้ามปู ก้ามปูสับก้ามปูอะครึ่งหลอดเลยเป็นไงล่ะครึ่งหลอดครึ่งหลอดอย่าหวังจะได้สู้บล็อกกอดบล็อกกอดบล็อกกอดอ้าวแตกเลยชิบหายแล้วทึบทึบบล็อกกระทึกบล็อก บล็อกเอ้ายังไงยังไงถอยถอยถอยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตายอย่าตายนะสับ หลักเรียบร้อยกินกินหมาก้ามปู เรียบร้อย ได้อะไรวะ เดี๋ยวจะระเบิดมาจังหวะนี้ระเบิดมาปึ๊บปึ๊บระเบิดมากินก่อนมาดึงปึ๊บกระตุกหัว ไอ้พวกนี้ยุ่งจังเลย มากลางอากาศนี่แหละ ระเบิดพังไหมตายไหม ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปพังเลยไปแล้ว ก็เสียเลย ก็หาทำไปกันเนาะ โอ้ซอมบี้เพียบเลยสู้ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวช่วยเคลียร์เลย ช่วยเคลียร์เลย <laughs> เคลียร์จริงรถถังไม่เห็นเราไปดีกว่า ครับดึ๊บดึ๊บดึ๊บไม่ปล่อยครับเผชิญหน้าชะตากรรมของเขาไป โอเค มาแล้วหน้าที่เดิม
Have you found her?
เธอเจอไหม
Do you know where Maya is?
ที่อยู่ของมายา
I'm sorry, James.
ฉันขอโทษ เจมส์ฉันต้องขอโทษจริงๆนะ
I'm so sorry. I've tried everything I could think of.
ฉัน ลองทุกวิธีทางแล้ว เฮลเลอร์ กูมีอะไรจะให้มึงดู เอ้า อยากได้ลูกคืนใช่ไหมล่ะ มึงก็มาเอาไปสิ
James, wait!
ได้เลยเจมส์ เดี๋ยวนั่นเป็นสัญญาณแพร่ไปทั่วทุกช่องเลยนะ
That signal went out all over BlackNet. Anyone could have heard it.
ใครๆก็ฟังได้
So?
แล้วงั้นอ
So now Alex knows where she is too.
เล็กก็รู้เหมือนกันนะว่าเธออยู่
It's a huge trap.
ไหนมันเป็น กับดักนายพุ่ง
You can't just go rushing in.
เข้าไปตรงๆแบบนั้นไม่ได้ แล้วให้ทำไง ไปฉากมาแล้วกับดักก็กับดัก ไปเอาลูกสาวคืน
James, I looked at the address.
เจมส์ ฉันไปดูที่อยู่มา
He's at Gentek headquarters.
มันเป็นที่อยู่ของสำนักงานใหญ่ของเจน เทคแล้วนายจะทำได้ยังไง
What are you gonna do?
All I care about is getting this out.
สนใจแค่เข้าไปก็พอแล้ว ไป
Checkmate, this is Red Crown.
Checkmate นี่เลดคาวมีคำถามภารกิจ
Interrogative. What is your current mission?
ปัจจุบันของคุณคืออะไรเปลี่ยน
Over.
Relax, Red Crown.
ใจเย็นสิเลดคาว
When I'm done with Heller, Blackwatch won't ever have to worry about him again.
เดี๋ยวผมจะจัดการเฮลเลอ ร์เองไม่ต้องห่วง แบ็กวัตก็ไม่ต้องห่วง มาแล้วเจ้าลูก กูเข้ามางี้เลย ยังไง อ้าวลืมไปเดี๋ยวก่อน ตึ๊บทำอะไรยังไงเนี่ยรถถังปึ๊บเอา มาไอ้แจ็ค ตึ๊บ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 ตึงได้แล้วพังประตูพังประตูพังประตูอย่างเดียวจังหวะนี้ เก็บ ไอ้ยิงมาวะจัดการก่อนตัวยิงตับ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 อย่างเงี้ยไหนตับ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 มาดิเคลียร์ เคลียร์รถถังมา ปักปักตักตักปืนใหญ่100 ปอนด์มาตับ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 พังไปแล้วพังไปแล้วตับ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 พังไหมแม่งไม่กระดิกเลย ยังไง ไม่พังเลยไม่พังเลยตึ๊บตึ๊บออกออกออกมีแผนมีแผนมีแผนไม่พังเลยเว้ยประตู เอฟทำไรนี่ก่อน ยิงยังเลยฮะก็ยิงอะไรขนาดนั้น มานี่ไหนวะนู่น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  เดี๋ยว นู่นนู่นนู่นขานู่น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  นี่เลยนี่เลย เอ้าไม่ถึงไม่ถึง ปึ๊บปึ๊บตายตายพังพังไปพังพังแล้วพังแล้วยิงจังเลยงบเยอะไงวะเนี่ยเฮ้ยแม่ถีบปัง เดี๋ยวไปกินเลือดตรงนู้นก่อนเอาเลือดเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน เลือดเยอะเกิน <laughs> เอ๊ะ มา ลุกตลุ่ม ลุกตลุ่ม มา จังหวะนี้พัง ทุบ ทุบ มาเปิดประตู ลุก มึงเปิดเดี๋ยวนี้ ก็อยากจะเปิดให้นะเฮลเลอร์ แต่ว่าเรดคลาวมันคุมอาคารนี้อยู่ ถ้าเกิดอยากได้ตัวลูกสาวแกคืนไปก็ต้องใช้ความรุนแรงเข้ามา เปิดเดี๋ยวนี้อ้าวอะไรมาวะ โอ้ เอ้า ตัวใหญ่พี่หมีมาครับ กล้ามแน่นกล้ามแน่นเอากล้ามแน่น อุ้ย <laughs> เอ้ย ทำไมตัวมันมีไฟด้วยวะ เฮ้ย หลบ เอ้าพังว่ะ ได้เสีย เจอกันหน่อยหลบไงตัดแขนโอ้ เสียบต่อยต่อยกระทืบดูด โอเคจังหวะนี้ครับ โอเคเรียกตุ้มๆใหญ่มาแล้ว <laughs> เอาว่ะสั่งเป็นน้องเชี่ยงเลย เชี่ยงเชี่ยงจัด ไอ้ทำลายประตูซะเลยจังหวะนี้ ลุย ลุยครับ เฮ้ยอย่ามาขวางอย่ามาขวางอย่ามาขวางน้องเราอย่ามาขวางน้องเราอย่ามาขวางน้องเราฮะ มานี่เลย มาอย่ามาขวาง
Confirmed, Fortress One. Your mission is unchanged.
รับทราบแล้วแต่ภารกิจคุณยังเหมือนเดิม ก็รู้เว้ยแค่บอกเฉยๆ ปันปันปันหมดยังหมดยังอย่ามาขวางน้องเราอย่ามาขวางน้องเรา ตู้จะพังยังเนี่ยโอเค เดี๋ยวข้างนอกข้างนอกข้างนอก รถถังว่ะรถถังดีนะเราอัพอันนี้มาพังไวจัดเลย ปุ๊บ บลักเรียบร้อยเคลียร์ครับเกาก่อนเกาหน่อย นี่สามเหลี่ยมอ่ะ โอเคเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินอะไรเล่าเครื่องบินไม่ได้นี่มา <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอ้ย เอาก่อน มายิงทำลายกันปั๊บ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  เคลียร์เคลียร์ ใครมายุ่งกับเราวะเนี่ย ตัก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 ยังไง
God damn this storm.
มา เคลียร์เคลียร์พัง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 เย้ ประตูจะพังแล้วนิดนึงนิดนึงเครื่องบินเครื่องบิน ยิงอะไรเรายิงอะไรเรา checkmate ประการที่หนึ่งพวกสมุนของเฮลเลอร์มันพังประตูได้แล้วแนะนำเลยให้หนี ขอปฏิเสธ ผมมีเซอร์ไพรส์กับเฮลเลอร์
Think you'll find I'm not much for surprises, Rooks.
น่าจะรู้นะว่าเซอร์ไพรส์คืออะไรลุก เดี๋ยวได้ไปเจอกันแน่ลุกประตูจะพังแล้วนิดนึงนิดนึงเอาพังแล้วเว้ย ประตูแตกแล้ว รวมที่ประตูโจมตีข้าศึก ถึงเวลาเจอจะลุกแล้ว
I'm only here for Maya.
ฉันแค่ต้องการมายา
I know.
รู้น่ะ เอ้า
What the fuck?
นี่บ้าอะไรวะเนี่ย ยิงเฉยเลย
Now do me a favor.
ทีนี้ก็ขออะไรหน่อย
Take your damn kid
เอาลูกของแกไป แล้วก็ออกจากเมือง
and get out of this fucking city.
บ้านี่ซะ ซะงั้นนะ เอ้า
Baby?
ลูก
Dad,
เฮ้ย
you should have known, Heller.
พ่อ ว่าไงล่ะเฮลเลอร์
If you're not with me,
นายไม่มากับฉัน
you're against me.
นายก็ต้องเป็นศัตรู
Don't keep Alex waiting.
อย่าให้อเล็กรอนานล่ะ เอาระเบิด อุ้ย เอาสาวมีเชี่ยอะไรทำกับเรางี้เนี่ย อะไรวะ <laughs> เมื่อกี้ยังชวนเข้าอยู่เลย อะไรกันเนี่ย คือ เอ้ย งงไปหมดแล้ว เอ้ยติดอะไรวะเนี่ย
James!
เจมส์
James, what happened?
มันเกิดอะไรขึ้นเจมส์
James?
He's got her.
มันได้ตัวเธอไปแล้ว
What? Who does?
ฮะ
Your goddamn brother is who.
ใครก็พี่ของแกไงจะใครล่ะ
God.
พระเจ้า
James, go.
เจมส์ไป เลย
Do whatever you have to.
จะทำอะไรก็ทำ
He's not my brother anymore.
มันไม่ใช่พี่ของฉันแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอเคครับ part นี้พอแค่นี้ผมเจอ part ต่อไปครับ บ๊ายบายครับพวกคุณครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย สู้เขาน้องหมาตายตายบ๊ายบายครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบายปุ้นๆสวัสดีครับแล้วเจอกัน